I love you ลูกเล่นน้ำเยอะ
ไปนอนมาบ่อื
เล่นน้ำเยอะ
ม นอนตื่นบ่
เพิ่งนอนตื่น
โอ้ได้ขี่รถอีกแล้วบ่ทันได้ตื่นคักเด้นี่ยังสิอยากหลับอยู่
หืม ใช่
<laughs> โอ้ยได้รถคู่ใจเนาะ
นอนแบบ นอนแบบนอน
ได้รถคู่ใจแล้
เขาเขาเรียกว่านอนไม่อิ่มเนาะ
ว
ภาพนี้ก็จะเป็นภาพแบบ เอ่อ เอฟ ซี ถามหาเอาอีกนะคะ
<laughs>
ชอบแบบนี้นะคะ
ก็
นี่ไงครับ เหมือนเขารู้ว่าเราถ่ายเขาอยู่ นะ ถ่ายอยู่
สบายแล้วเดี๋ยวนี้มีรถ
พ่ออย่าถ่ายผมหลายอีพ่อ โอ้เล่นน้ำมาก เล่นน้ำหลาย ฮะ ว่าไงลูก
อยากขี่รถ
ว่าไงจะไปเหรอ
อยากไปขี่รถเล่น
ไปขี่รถเล่นงอนงอนงอนโอ้ยเหงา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 
นั่นเพื่อนๆก็มาแล้วนั่น อย่าไปมองเขาเด้อ
ไม่มองไม่มองไม่มองไม่เอาไม่เอา อยู่นิ่งๆมันยิ่งร้อนเนาะ เอาขอแปดนาทีอยู่บนรถเนาะเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ นะครับ อืม รอไหมครับ ผมไปแอบนอนในรถ เอฟ ซี เมื่อกี้มันร้อน ผมร้อนป้า
<laughs> ไปแอบนอนในรถ
ผมร้อนก็เลย
<laughs>
ผมก็เลย ไปสตาร์ทรถนอน
อืม
พอ พอผมตื่นปั๊บผมจับสามล้อมา ก็วิ่งตามเลยแม่
<laughs>
โอ
ก็อ้ยากจะขี่รถแล
ย คือตอนนี้ถ้าผม้ไปไหนนี่เขาไปด้วยหมดแหละ
ว นานแล้วไม่ได้ขี่รถเนาะ
อ๋อเหมือนเราพูดเขาพูดถึงเขาเนี่ยเขารู้นั่นนี่
รู้แล้
รู้หมดเลย
ว
แต่ก็เปียกเปียกหมดเลยนะนี่เปียกหมดเลย
อืม
น่าจะร้อนมากว่าจะเอากลับ ไปอาบน้ำดีๆเย็นๆ ไปไหม ไปไหมครับ
ไปไหมนิกกี้
ไปไหมครับ ไปไหมครับ
กลับไปมุกดาหาร
คงไปไม่ได้ละมั้งเดี๋ยวนี้เพื่อนเขาเยอะ
<laughs> เพื่อนเยอะ
นะเพื่อนเยอะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนเยอะเยอะ ฮะ
ไปไหมนิกกี้ไปหาแม่ครู
ไปอยู่บ่
หืม
ไปไหม นี่
หนาวแล้วก็จะนอน
ไปต่อไหม ไปต่อไหมไปพ่อไป
ไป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 ขี่รถเล่นเดี๋ยวก็จะตัวก็แห้ง
ไป
ตอนนี้ตัวเปียกอยู่
ไป งั้นไปต่อเนาะ
ไปต่อไปต่อ
ไปไหม
ไปนั่นแหละอยากขี่รถ
ไป
อ้าวไป
เดี๋ยว
นิกกี้
พ่อจะขับยังไงเนาะ นี่
ไปแล
นิก้
ว
นิก นิก
ลุงจิมก็พานิกนะคะไป
นิกไปยังไงนี่นิก
ตัวนิกเปียก
จะขับยังไงนี่
ก็เลย ก็เลยพาขี่รถนะคะ
อยากถ่ายก็อยากถ่าย อะ
พาขี่รถเล่นนะคะรถเพิ่งเอามานะคะรถเพิ่งเอามานะคะแต่ก่อนนิกกี้นะคะจะไม่ได้ขี่รถเนาะก็อยากจะบางทีนะคะลุงจิมเนาะลุงจิมเผลอเปิดรถไว้วันนั้นเนาะนิกกี้นะคะ หายนะคะเอานิกกี้หายตัวไปไหน หา นะคะลุงจิมก็ลืมนะคะ พอไปดูบนรถที่นอนเนาะที่นอนลุงจิมนะคะนิกกี้นะคะครอบครองเรียบร้อยนะคะเนาะเข้าไปนอนในรถนะคะมีผ้าปูที่นอนแล้วก็มี อะไรเยอะแยะของลุงจิมเนาะคะนิกกี้ก็นอนสบายหลับตาปิ๊มปิ๊มนะคะ ลุงจิมหาไปหามา เอะใจเอ๊ะเปิดรถไว้เนาะ ก็เลยไปส่องดูโอ้โห <laughs> บอกบอกยูทูบเบอร์ว่ามาดูมาดูมาดู เผื่อไปดูแล้วเห็นนิกกี้นอนหลับสบายอยู่บนที่นอนลุงจิมเนาะ โอ้โห ไม่เห่าไม่หอนเลยนะคะได้นอนบนที่นอนนะคะหลับสบายสบาย ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับเนาะใครที่รักนิกกี้นะคะก็เป็น ก็เป็นตารักอยู่เนาะเพราะว่านิกกี้น่ารักนะคะ มีของมีนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะฝากไก่ฝากอะไรมาให้กินเยอะแยะนะคะตื่นมาก็ได้กินแล้วเนาะ เพราะว่านิกกี้เนาะก็จะชอบกินไก่นะคะกินไก่แล้วก็กิน ก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะบางวันก็เอาไก่นะคะเอาไก่มา เอาไก่มาแล้วก็เอาบางทีก็วันนี้ก็มีหมูด้วยนะคะมีหมู
มาทางนี้โอ้เย็นดีจัง
มาแล้วนะคะพี่นิกกี้นะคะ
โอ้
ได้ขี่รถ ได้ขี่รถอีกแล้วนะคะดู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 
เอานิกกี้เหรอ
ดูพี่นิกกี้ได้ขี่รถ <laughs> มาแล้วนะคะพูดถึงก็มาพอดีนะคะ ลุงจิมก็พา พาขี่รถให้ตัวนะคะตัวแห้งนะคะเพราะว่าตัวเปียกเนาะ
สวัสดีค่ะอยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะนิกกี้
ตัวเปียก <laughs> นี่ไป
โอ้
มีอะไรให้ผมกินไหม
แล้วนะคะเจ้าชาย
ไม่มีแล้วกินหมดแล้ว
เจ้าชายนิกกี
โอ้เขากินหมด้แล้วลูก
กินหมดแล้วจ้า
ทำไมกิน
นิก
นี่ปะ
อื
กี
ผมหมดแล้ว
้กินหนีปะหมดแล้วนิก
มนะคะ ได้นอนหลับสบายนะคะบนรถก็ไม่อยากจะลงแล้วเนาะ
นิกมัวแต่นอนกินหมดแล้ว
นี่นะคะ
นั่นแหละ
นี่อิจฉาแล้วตัวนี้อิจฉาแล้ว
มาปนาปนา
ไม่มีรถเนาะ <laughs> ไม่มีรถขี่แล้วนะคะ
เพื่อนก็อิจฉา
นิกกี้ได้ขี่รถนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ที พี Skin นะคะของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะท่านใดสนใจนะคะสั่ง ซื้อนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ ที พี Skin นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เซรั่มนะคะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคทอนพัทเบต้าคูแคนนะคะผ่านช่องยูทูบเบอร์นะคะสายคุณลุงคุณป้านะคะ ได้ทุกช่องนะคะท่านใดสนใจเนาะ สั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นนะคะตอนนี้ กาแฟนะคะขายดีแล้วก็เสื้อองค์ปู่นะคะ เสื้อองค์ปู่ก็มีเจ็ดสีนะคะ ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ ในนามนะคะยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่าช่องแม่บุญถินกกอกก็ได้นะคะ ค่ะ โทรไปนะคะ แอดมินนะคะ ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
นี่แล้วเนี่ย
นะคะ
ส่งนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ส่งแล้วนะครับ
มาอีกแล้วพี่นิกกี้
คลิปหน้านะครับนี่หันหน้ามาหน่อยทำหน้าปกก่อนเร็วเร็ว
มาอีกแล้
หันหน้าเออ
ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อื ม หลับตาหลับตา ปิ๊มปิ๊มน่ารักแท้เนาะ
อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับนี่ซิโกโก้นะคะนิกกี้
คอฟฟี่นะครับ
<laughs>
นิกกี้จะไปไหนนะคะ
ไปเลาะก่อนนะครับ
นิกกี้ก็ไปเลาะเล่นไปเลาะ
มันจะไปไหนคะ
ไปเลาะ
เล่น
มันจะกลับเลยนะ
ให้ตัวแห้งเนาะเพราะว่าตัวเปียก
ไปด้วยไหม
มันเปียกมันเปียก
จะไปด้วยไหม
ตัวเปียกก็เลยอยากจะไปเลาะ
โอ้ ย ดู ไปด้วยไหมฉันไปเลยนะไปเลยนะ
ไปเลาะขี่รถแล้ว ไปอีกแล้วนะคะ
บทสวนเรานะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ดูดูดูอันนี้ที่ได้นั่งรถนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะนิกกี้ก็สบายสบายนะคะ
ที่นั่งรถเราไปแล้วไม่สนใจเราแล้ว
ไม่เห่าไม่หอน้นะคะ
โอ ย
ถ้าได้นั่งรถแบบนี้เนาะ
หวางบาทเนี่ย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ
นี่นะคะนิกกี้ไปแล้วไปเลาะแล้ว
ช่องยูทูบเบอร์นะคะ ซ้ายคุณลุงคุณป้าทุกช่องนะคะ
โอ้ยทีนี้
ไม่ว่าจะเป็นนะคะ
เรียกบ่มีตากแดดบาท
ที พี Coffee นะคะหอมหอมนะคะกาแฟนะคะ
พานิกกี้ตากแดด ยัก
หนึ่งกล่องมีสิบซอง
นิกกี้เป็นไข่คนขับ